แล้วเราก็จะมีอาการปวดหัวเวียนหัวบ่อยมันทรมานมากๆค่ะคือพอเราพอกหัวขึ้นมันเหมือนเมือจุดศูนย์กลางมันอยู่แค่อยู่ที่หัวมันหนักมากเอาขึ้นไม่ได้เลยก็ <c oughs> คืออาการบ้านหมุนถูกไหมใช<ม>่บ้านหมุนค่ะบ้านหมุนเป็นทั้งเลือดจางด้วย<ม> <c oughs> จนกระทั่งมาเจอตัว KO เนาะ,ะได้ทาน KO ค่ะ กินไปกินไปอาการที่เราเป็นอะที่เราเดินแบบแบบไม่เท่ากันอะอันนั้นมันหายไปอ่าค่าเลือดของเราที่แบบว่ามันจางอะไรเนี้ยความสมบูรณ์ของเลือดดีค่ะที่มีอาการนะคะเอ่อน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะ,คะแล้วบ้านก็หมุนนะคะเดินก็เดินไม่ได้นะคะไปไหนก็ไม่ได้ขับรถก็ขับไม่ได้แล้วก็มีไขมันในเลือดสูงนะคะ เออตัวนี้ค่ะ KO นะคะพี่ทานไปแล้วนะคะเฮ้ยเราก็มีอาการดีขึ้นนะคะ<ม>แล้วก็บ้านก็ไม่หมุนแล้วนะคะก็สามารถขับรถได้นะคะ,คะพี่พี่พี่จะเป็นบ้านหมุนชอบเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็จะปวดศีรษะเนี่ยเป็นไมเกรนนะคะเป็นไมเกรนกลางคืนนอนเนี่ยเราก็นอนไม,ไม่ไม่ไม่ค่อยหลับนะตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะมีอาการเคลีย พี่เจมยบมาพบกับผลิตภัณฑ์ KO นะคะ,คะก็เป็นอะไรที่โชคดีมากนะ,ะก็ทาน KO เข้าไปนะอาการที่ว่าเนี่ยที่เป็นเนี่ยตอนนี้บอกได้เลยนะหายไปไม่กลับมาเป็นอีกค่ะ อยู่กับผลิตภัณฑ์ ko ที่ดูแลระบบเลือดระบบหลอดเลือดนะคะวันนี้ค่ะเราก็ได้มาเยี่ยมนะคะคุณพี่อัญที่บ้านค่ะที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ ko ไปค่ะผลลัพธ์เป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราจะมาฟังประสบการณ์จากปากของพี่เขาเลยนะคะนั่งอยู่ตรงนี้แล้วค่ะก็เดี๋ยวให้พี่อัญน,นะคะเราให้เราฟังว่าอาการนะคะในเรื่องสุขภาพที่มีปัญหาก่อนที่ได้ทาน ko ค่ะทานไปแล้วค่ะดีขึ้นอย่างไรแต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาทานเป็นอย่างไรบ้างนะคะอาการ ก่อนที่จะมาทานนะคะก็ก็เป็นคนทำงานประจำเนาะแล้วก็จะชอบใส่เาขาเรียกว่าสมอลท็อกเนาะฟังเพลงแล้วขณะทำงานอะ่ะก่อนก่อนที่จะแบบว่า,ามีอาการนะคะก็คือมันจะเราจะใส่เงี้ยมาตลอดแล้วมันจะมีวิ่งวิ่งวิ่งในหูเ,เราก็ไม่รู้แล้วเราก็จะมีอาการปวดหัวเวียนหัวบ่อยมีอยู่คืนหนึ่งนะคะก็ เราทำงานปิดบัญชีเลิกงานทาทุ่มไปนอนค่ะเสร็จแล้วประมาณตีสี่มันรู้สึกวิ่งว,<ะ>นะวิ่งวิ่งในหูเราเนาะวิ่งวิเสร็จแล้วพอเรารู้สึกตัวขึ้นมาพอเราพองบกหัวขึ้นอะ่ะมันไม่สามารถพยุงหัวขึ้นมาได้โทรหาแม่บอกว่าแม่เข้ามาหาหน่อยอมแม่ก็มาพงแบบพยุงหัวให้ขึ้นแล้วก็หา<ะ>พวกยาหอมยาอะไรให้เราทานเนาะจนกระทั่งแบบพอเราแบบ เราวันนั้นเนาะที่พอแม่พาขึ้นมาแล้วอ้วกอ้วกแบบเยอะมากค่ะก็กเป็นอาการแบบพีคสุดเลยนะคะตอนนั้นใช่วันนั้นนะอะพีคมากค่ะก็แบบมันทรมานมากๆค่ะคือพอเราพองหัวขึ้นมันเหมือน,นเหมือนจุดศูนย์กลางมันอยู่แค่ อยู่ที่หัวมันหนักมากเอาขึ้นไม่ได้เลยก็คืออาการบ้านหมุนถูกไหมใช่บ้านหมุนค่ะบ้านหมุนด้วยใช่คือคือพอช่วงคืนนั้นพอค่อยเชื่อปุ๊บแฟนก็พาไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นน낭ในหูไม่เท่ากันอ๋อค่ะมีอาการ낭ในหูไม่เท่ากันใช่ค่ะจนกระทั่งมาเจอตัว KO เนาะได้ทานค O ค่ะที่อันทานยังไงคะในส่วนของ KO ที่ K o นี้เนาะก็สั่งมาทานเนาะก็ทานก่อนนอนหนึ่งเม็ดนะคะแล้วก็ ก่อนอาหารชั้นเม็ดก็คือวันหนึ่งก็กิน2เม็ดเนี่ยค่ะวันละสองเม็ดใช่นาน<อ>ไหมคะที่จะรู้สึกเส็นถึงการเปลีป่ยนแปลงน,นานไหมเหอหนึ่งกล่องกล่องแรกเนี่ยรู้สึกรู้สึกว่าก็คือเรากินมาไม่รู้แบบหนึ่งกล่องสองกล่องพอพอแบบกินไปกินไปอาการที่เราเป็นอะ่ะที่เราเดินแบบแบบไม่เท่ากาันอ่ะอันนั้นมันหายไปอ,อาการนั้นมันหายไปช่วงกล่องที่สองเนี่ยคืออาการเริ่มแบบเดินโค้งเคงเนี่ยเริ่มหายไป ใช่ค่ะ,ะก็คือมันแบบอาการนั้นนะมันหายไปเลยค<ะ>่ะแล้วเราแบบรู้สึกแบบตื่นขึ้นมาเราก็ไม่ได้แบบวัดตัวเองมากอะไรอย่างนี้ใช่ไหมตื่นขึ้นมาเราก็มารู้สึกตัวอีกทีนึงว่าเฮ<ะ>้ยฉันตื่นขึ้นมาแล้วฉันเบาตัวฉันอาการปวดหัวมันหายไปโดยที่เราไม่รู้ตัวค<ะ>่ะแล้วตั้งแต่วันนั้นมานะอาการแบบนั้น,น,นไม่มีเลยถ้าใครมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับระบบเลือดอันนี้คือตัวตัวนี้ตัวเราเองเนาะอนนั้นก็ไม่ได้บอกว่า ตัวเองอ่ะเป็นทั้งเลือดจางด้วยนะคะใช่ค่ะบอกว่ามีค่าเลือดจางด้วยใช่แต่อาการเด่นๆอ่ะมันก็คือน้ําในหูไม่เท่ากันเนี่ยแล้วตอนนี้นะคะที่เรากินเคโอมาพอเราไปตรวจเลือดค่าเลือดของเราที่แบบว่ามันจางอะไรเนี่ยความสมบูรณ์ของเลือดดีค่ะดีมากแล้วเราไม่มีอาการแค่แบบไม่มีอาการที่แบบเดินเซนปวดหัวเวียนหัวเราก็ประทับใจมากๆแล้วนะคะท่านถ้าท่านใดที่มีอาการนะคะเป็น แบบเหมือนอันเนาะตื่นตื่นขึ้นมางัวงเงียปวดหัวบ่อยนะคะเวียนหัวเดินโค้งเคงอย่างนี้เนาะหรือมีอาการวิ่งวิ่งในหูเนี่ยนะ,ะก็แนะนำเลยค่ะทานตัว KO ได้เลย วันนี้นะคะคุณพี่อัานก็บอกว่าประทับใจในผลิตภัณฑ์ KO อย่างมากนะคะจากอาการที่ทรมานมาค่ะซึ่งเป็นเวลาที่นานเลยแล้วก็เป็นอุปสรรคในการทํางานนะคะไม่ว่าจะเป็นอาการบ้านมุนเวียนหัวนะคะน้ําในหัวไม่เท่ากันนะคะการอาการเดินโครงเคลงหรือปวดหัวบ่อยนะคะหลายท่านที่มีปัญหาในเรื่องของระบบเลือดนะคะไขมันในเลือดสูงค่ะ วันนี้ไม่ต้องลังเลใจนะคะถ้ามีปัญหาในเรื่องของระบบเลือดหลอดเลือดนะคะวันนี้สั่งผลิตภัณฑ์ KO ไปทานได้เลยนะคะจะช่วยดูแลสุขภาพของท่านให้ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนคะ่ะตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ณนะตอนนี้นะคะค่ะเราอยู่กับผลิตภัณฑ์ KO ดูแลระบบเลือดนะคะวันนี้เรามาพบกับคุณพี่ท่านหนึ่งนะคะที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ KO ไปแล้วก็ มีความประทับใจค่ะหลังจากทานนะคะก็เรามาพูดคุยในเรื่องผลลัพธ์กันวันนี้ค่ะคุณพี่ท่านนี้นั่งอยู่ตรงนี้แล้วคุณพี่อ้อยนะคะค่ะพี่อ้อยแล้วก็อยากให้พี่อ้อยนะคะได้เล่าให้ฟังค่ะว่าก่อนที่ทานผลิตภัณฑ์ ko ค่ะมีปัญหาสุขภาพอย่างไรแล้วพอทานดีขึ้นนะคะพี่อ้อยประทับใจแล้วดีขึ้นอย่างไรนะคะค่ะจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะที่พี่ทานอยู่เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่จะก่อนที่พี่จะทานตัวนี้แต่พี่จะบอกว่า ตอนช่วงก่อนหน้านี้ค่ะค่ะที่มีอาการนะคะน้ำในผูไม่เท่ากันนะคะแล้วบ้านก็หมุนนะคะเดินก็เดินไม่ได้นะคะไปไหนก็ไม่ได้ขับรถก็ขับไม่ได้แล้วก็มีไขมันในเลือดสูงนะคะคะแล้วก็เป็นความดันนะคะแล้วก็อีกหลายๆอย่างซึ่งในร่างกายพึ่งพี่ก็อายุตามอายุนะคะคะนะคะก็ไปหาหมอนะคะก็ไปตรวจเจอนะคะ ผลปรากฏว่าก็เป็นเลือดหนึ่องด้วยแล้วก็มีไขมันสูงเนี่ยคะ่ะไขมันสูงอันที่พี่ไปมานะคะอันนี้พี่ขอหมอมานะคะแกะป็นไว้ดูผลเลือดน,นะคะผลเลือดนะคะเราจะได้รู้ว่านะคะเราไม่ควรจะทาอย่างนี้ต่อไปนะคะค่ะค่ะอันนี้นะคะพี่ก็เลยมาเจอนะคะเออตัวนี้ค่ะเกอนะคะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่คล้ายๆกับอะไรนะคะดีท็อกซ์เลือดนะคะเมื่อพี่ทานไปแล้วนะคะลองดู ก็โอเคนะคะก็บ้านก็ไม่หมุดแล้วนะคะด้ทานไปประมาณสักระยะเวลาเท่าไหร่คะก็ตอนช่วงแรกๆนะคะก็ทานไป1อาทิตย์ก่อนนะคะ,คะเฮ้ยเราก็มีอาการดีขึ้นนะคะ <polarization. S 1> แล้วก็บ้านก็ไม่หม <irrelevant. S 1> s. <S ุนแล้วนะคะก็สามารถขับรถได้นะคะแต่ว่าไขมันนี่อันนี้เดี๋ยวพี่ต้องไปดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าต้องไปรอหมอตรวจแต่ว <boom and S 2> ่าพี่แน่ใจว่าพี่รู้สึกสบายขึ้นนะคะหลังโลมขึ้นแล้วก็นอนหลับสบายด้วยนะคะค่ะพี่ก็ทานตอนเช้านะคะหลังอาหารนะคะแล้วก็เย็นหลังอาหารอย่างละหนึ่งเม็ดครั้งละหนึ่งเม็ดค่ะก็รู้สึกดีขึ้นนะคะแล้วก็อาการก็ดีขึ้นด้วยค่ะแล้วตอนนี้คืออาการที่ก่อนหน้านี้ค่ะที่เป็น ไม่ว่าจะเวียนหัวมึนหัวเนาะตอนนี้ยังมีอยู่ไหมคะพี่อ้อยก็ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะหลังจากที่พี่ทานต่อเนื่องมาเรื่อยๆค่ะเราก็ต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่ด้วยตามที่หมอสั่งอย่างเช่นนะพวกไขมันอะไรพวกนี้นะคะก็ลดน้อยลงอยากกินบ้างหรืออะไรํำนองเนี้ยค่ะโบไฮเดตอะไรพวกนี้มันก็ควรจะกินบ้างแต่ว่าเราก็เป็นไปตามอายุที่ว่าอายุเรามากขึ้นก็ต้องอลดลงพวกนี้ค่ะค่ะพี่อ้อยประทับใจนะคะในเกลียวค่ะประทับใจมากเลยค่ะเพราะว่าช่วยพี่นะคะเลือดลมหมุนเวียน แล้วก็นอนหลับสบายด้วยคละสบายนะคะก็วันนี้พี่อ้อยจะทาน k โ o ให้เราดูด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวให้พี่อ้อยทานให้ทุกท่านดูเลยนะคะค่ะพี่ก็ตัวนี้นะคะกล่องนี้นะคะพี่อ้อยทานอยู่นะคะตอนนี้เหลือแค่แผงเดียวพี่อ้อยในกล่องนี่หละคะมันจะมีสามแผงนะคะในกล่องมีสามแผงนะคะสามสิบเม็ดสามสิบเม็ดนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะพี่อ้อยก็ทานไปนะคะนี่แผงสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวพี่อ้อยจะทานให้ดูนะคะค่ะเป็นเม็ดสีแดงแดงเป็นแคตูนนะคะ ก็จะให้ให้ผู้คนถือเม็ดนึงค่ะวันละหนึ่งเม็ดหลังอาหารเช้าและหลังอาหารเย็นหรือจะทานก่อนนอนก็ได้นะคะค่ะได้ได้ค่ะแล้วแต่สะดวกนะคะแต่พี่พี่อ้อยทานตอนเช้านะคะหลังอาหารหนึ่งเม็ดแล้วก็ก่อนนอน๋อคะหนึ่งเม็ดค่ะเดชเชนพี่้อยทานเลย โอเคเรียบร้อยนะคะพี่อ้อยทันยากไหมคะง่ายเลยค่ะง่ายนะคะสำหรับคนที่ไม่ทานแคปซูลนะคะแต่ว่าตัวนี้หาลื่นถาดเขาได้เลยจะทานเลยนะคะแนะนำให้ทานน้ําเยอะนิดนึงนะคะมันจะได้คล่องนะคะค่ะ หลายท่านนะคะที่ได้พบปัญหานะคะไม่ว่าเราจะมีภาวะเลือดหนืดนะคะหรือว่าเป็นอาการน้ําในหูไม่เท่ากันนะคะหน้ามืดวิงเวียนศีรษะไขมันในเลือดสูงนะคะผลิตภัณฑ์ KO สามารถช่วยท่านได้นะคะทุกท่านที่มีปัญหาระบบเลือดนะคะหรือระบบหลอดเลือดสามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ KO ของเรานะคะไปดูแลสุขภาพของท่านได้เลยนะคะรับรองค่ะว่าสุขภาพของท่านจะดีขึ้นเหมือนพี่อ้อยอย่างแน่นอนนะคะถ้าต้องการสั่งซื้อคะ่ะโทรที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้เลย ค่ะค่ะอยู่กับผลิตภัณฑ์ KO นะคะผลิตภัณฑ์ดูแลหลอดเลือดแล้วก็ดูแลระบบเลือดนะคะวันนี้ค่ะเราเดินทางมาถึงบ้านพี่เจี๊ยบแล้วนะคะก็เราก็จะพูดคุยกับพี่เจี๊ยบนะคะที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพค่ะแล้วพี่เจี๊ยบจะเล่าให้เราฟังนะคะว่าหลังจากที่ทาน KO ไปค่ะอาการดีขึ้นอย่างไรนะคะเดี๋ยวให้พี่เจี๊ยบเล่าให้เราฟังนะคะค่ะพี่เจี๊ยบสว,ส,สวัสดีค่ะ,คะ ก่อนหน้านี้ค่ะ,คะพี่เจฟมีปัญหาสุขภาพแล้วก็มีอาการยังไงบ้างคะอ๋อปัญหาสุขภาพมีเยอะค่ะ,คะพ,พี่พี่จะเป็นบ้านหมุนครอบเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็จะปวดศีรษะเนี่ยเป็นไมเกรนนะคะ,คะเป็นไมเกรนกลางคืนนอนเนี่ยเราก็นอนไม่ไม,ไม่ไม่ค่อยหลับนะตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะมีอาการเปลียมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยคือบอกได้เลยว่าพอลงจากรถเนี่ยเรารู้ว่าเราเดินนะตรงนะแต่ทําไมเราถึงองศาเนี่ยมันเอียงไป เอียงไปเนี่ยประมาณเกือบ45องศามันก็เลยมีความรู้สึกว่าชีวิตเราไม่ปลอดภัยแล้วนั่นก็คืออาการของคือไปหาหมอนะก็คือน้ําในหูเราไม่เท่ากันนะการเดินการทรงตัวของเราเนี่ยการใช้ชีวิตประจําวันเนี่ยจะลําบากมากนะคะส่วนที่เป็นมากเลยนี่ก็คือว่าพีคสุดเลยพีคสุดเลยบอกได้เลยว่าเที่ยงคืนส่งโรงพยาบาลนะคะเนื่องจากว่าวันนั้นเนี่ยปวดศีรษะนะมันจะระเบิดเลยนะปวดเบ้าตาปวดไายทอยเสร็จตอนกลางคืนนอนเนี่ยเราก็ ไม่ว่าเราจะอัดยาแก้ปวดอะไรไปเนี่ยมันก็ไม่หายไปถึงเนี่ยคุณหมอก็รีบดำเนินการห้องฉุกเฉินเลยคือต้องฉีดยาน,นะคะฉีดยาแล้วนอนพักอยู่สักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงอาการนั้นมันก็ดีขึ้นก็กลับบ้านได้นะยถามว่าชีวิตเราจะเป็นอย่างนั้นอยู่ตลอดมันไม่ได้นะคะค่ะ,คะซึ่งพี่เป็นแบบนี้หลายรอบที่เข้าโรงพยาบาลค่ะแล้วก็ได้มา มาพบกับผลิตภัณฑ์ KO พี่เจ๊มาพบกับผลิตภัณฑ์ KO นะคะก็เป็นอะไรที่โชคดีมากนะก็ทาน KO เข้าไปนะทานต่อเนื่องนะคะกล่องนี้นะคะก็ทานหลังอาหารเช้านะ1เม็ดนะคะแล้วก็ทานก่อนนอนหนึ่งเม็ดนะคะทานเป็นประจำเรื่อยๆมานะคะอาการที่ว่าเนี่ยที่เป็นเนี่ยตอนนี้บอกได้เลยนะหายไปไม่กลับมาเป็นอีก ใช้ชีวิตปกติเพราะก่อนนั้นนี้ไม่กล้าขับรถด,ด้วยไปไหนคนเดียวก็ไม่กล้าเพราะว่าเราองศาเดินไม่ตรงแล้วนะ,ะ,ะเดินแบบโค้งเคงเ้งใช่โค้งเคงมากมแล้วก็อโอกาสที่เราจะวูบเนี่ยมันมีเยอะตอนนี้ถามได้เลยว่าบอกได้เลยว่าอาการแบบนั้นที่เล่ามาเนี่ยไม่มีแล้วนะคะใช้ชีวิตปกติสบายมากเลยขับรถไปไหนมาไหนสะดวกเดินไปไหนได้คนเดียวไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าอาการหายหมด อยากจะบอกให้ทุกท่านนะคะรีบดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ,คะแล้วก็ทาน KO ได้เลยนะคะอย่างที่พี่เจี๊ยบทานรับรองว่าอาการของคุณดีขึ้นแล้วก็อาการที่เป็นอยู่จะหายปดไปแน่นอนใช้ชีวิตประจำวันได้เลยวันนี้นะคะทุกท่านค่ะก็ได้ยินจากปากพี่เจี๊ยบแล้วนะคะว่าผลิตภัณฑ์ KO สามารถดูแลอาการที่พี่เจี๊ยบเป็นอยู่ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นปวดหัวไมเกรนนะคะ เวียนหัวบ้านหมุนหรือว่าเป็นอาการน้ําในหูไม่เท่ากันหรือมีการมึนหัวมึนงงเดินคงเพลงนะคะวันนี้ทาน ko ดูแลฟื้นฟูอาการของท่านได้เลยนะคะรับรองค่ะผลิตภัณฑ์ของเราสกัดจากธรรมชาติร้อเปอร์เซนต์นะคะม,มีมีโรคประจําตัวก็สามารถทานได้ไม่ต้องกังวลค่ะวันนี้ทุกท่านที่มีปัญหาสุขภาพแบบนี้นะคะอยากให้รีบตัดสินใจสั่งทานได้เลยนะคะไม่ต้องลังเลค่ะโทรสั่งซื้อได้เลยเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ